สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ ตัวนี้สภาพงาม 1 ใน100นะครับ ใครชอบ Chevrolet Cruze นะครับ มาแล้วครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2011 ตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ไมล์แท้ 73,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ สวยสภาพเดิมโรงงานนะครับ เจ้าของคุณผู้หญิงใช้งานดูแลดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจ Cruze นะครับ 139,000 บาทนะครับ เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสีสวยเต็มนะครับ ใครชอบสนใจมาชมมาเช็คนะครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ใครชอบเชฟโรเลตนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ รถนอกกระแสแบบนี้นะครับ สำคัญคือยังมีอะไหล่อยู่นะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่มั่นใจว่าเชฟโรเลตไม่มีศูนย์ในเมืองไทย จะซ่อมที่ไหนอะไหล่ที่ไหน ยังมีคนใช้งานอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มีอะไหล่มีอู่เฉพาะเชฟอีกเยอะเลยครับ หาข้อมูลได้นะครับ คันนี้ภายในสวยๆเลยครับ สภาพงามมากๆ ใหม่กริบนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ เบาะ two-tone นะครับ เบาะหนัง two-tone แบบนี้เลยนะครับ รถสวยพร้อมขับนะครับ เอกสารครบนะครับ ไมล์แท้ 73,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกรอไมล์นะครับ แจ้งชัด แจ้งตรงไม่มีหมกนะครับ 139,000 บาทนะครับ ขายเงินสดเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้ถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครชอบเชฟเข้าใจเชฟนะครับ ใช้ง่ายอะไหล่ยังมีนะครับ ดูแลกันได้สบายนะครับ ที่บ้านผมก็มีรุ่นนี้อยู่1คันนะครับ เชฟเครื่อง 1,800 ตัวท็อป แล้วก็มีเชฟแคปติว่าด้วยครับ ก็ยังซ่อมได้ปกตินะครับ อะไหล่ก็มีได้ปกติ ใช้งานก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ ดูแลกันตามระยะนะครับ ได้สภาพได้ราคาขับมันมากครับ ขับดีมาก กว้างนั่งสบายภายในสวยนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ก็ปัจจุบันยังมีอู่นะครับ มีอะไหล่มีอู่เฉพาะเชฟเลยครับ ลองพิมพ์หาใน Google พิมพ์หาใน Facebook ศึกษาใน YouTube ก็ได้นะครับ มีหมดครับ ใช้งานกันได้สบายนะครับ ใครเข้าใจใครสนใจเชฟนะครับ ศึกษาเพิ่มเติม ท่านจะได้ข้อมูลอีกเยอะครับสำหรับผมทำหน้าที่คัดเช็คสภาพนำมาฝากนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดให้ผมเช็คให้การันตีครับ ไม่เคยชนและกับเป็นไมล์แท้ มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้สวยจริงสภาพงามจริงนะครับจะส่งทั่วไทยครับ 139,000 บาทครับผม